ส่วนจังหวัดนครพนม มีศาลเดียวนะครับคือศาลจังหวัดนครพนม การแบ่งการแบ่งเขตอำนาจศาลนั้น ก็เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกา แบ่งเขตอำนาจนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าศาลจังหวัดกับศาลจังหวัดในลักษณะการปกครองทางส่วนภูมิภาคนี้มันจะไม่เหมือนกัน สภาทนายความจังหวัดนครพนม มีผู้บริหารงานก็คือตัวประธานสภาทนายความจังหวัด เป็นหัวหน้าคณะ และมีกรรมการอีกสิบสองท่าน ครับ ก็ทำหน้าที่บริหารงาน เหมือนกับการบริหารงานของสภาทนายความ มีวัตถุประสงค์ อย่างเดียวกัน ครับ อย่างเช่น การส่งเสริมการศึกษาและการประกอบวิชาชีพทนายความ ให้แก่สมาชิก ควบคุมมารยาทของทนายความ ในที่ขึ้นอยู่กับ สังกัดของสภาทนายความจังหวัด ส่งเสริมความสามัคคี และผดุงเกียรติสมาชิกทนายความ ส่งเสริมและจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิก ส่งเสริมช่วยเหลือแนะนำเผยแพร่และให้การศึกษาแก่ประชาชนในเรื่องที่เกี่ยวกับกฎหมาย ซึ่งวัตถุประสงค์ตรงนี้แหละครับเป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญ ที่ทางสภาจังหวัดนี้ได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลาที่เราเป็นสภาทนายความจังหวัด เราเปิดให้การให้คำแนะนำให้คำปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายแก่ประชาชน ทุกวันในเวลาราชการ นะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านพี่น้อง ที่รักท่านพี่น้องที่มีเกียรติทุกท่าน ได้ทราบว่าสภาทนายความจังหวัดนครพนม มีสำนักงานตั้งอยู่ที่ สวนชมโขงนะครับในอาคารอยู่ในสวนชมโขง ถนนอภิบาลบัญชา เราจะมีทนายความ มาให้คำปรึกษาแนะนำท่าน ในเรื่องที่ท่าน มีปัญหาในเรื่องกฎหมาย นะครับท่านมีปัญหาเรื่องกฎหมายในเรื่องใดก็แล้วแต่ ท่านเข้ามาพบเราได้เลยนะครับ ทุกวันในเวลาราชการ เราพร้อมที่จะให้คำแนะนำแก่ท่าน โดยไม่คิดมูลค่า พูดง่ายๆว่าให้คำปรึกษาฟรีนะครับ ท่านมี เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับโรงกษาปณ์ท่านถูกฟ้องหรือท่านจะฟ้องใคร หรือว่าท่านมีทรัพย์สินท่านจะแบ่งให้ใครจะทำอย่างไรมันถูกต้อง หรือว่ามีมรดกตกทอดจะทำอย่างไร ถึงจะเป็นธรรมให้แก่ทายาท นะครับ หรือว่าพ่อแม่มีมรดก ไว้แล้วแต่ท่านี้เผอิญเผอิญว่าท่านตายไป ยังไม่มีการแบ่งทรัพย์มรดกอย่างนี้ให้แก่ลูกแก่หลานแก่ทายาท ท่านจะทำอย่างไร ซึ่งตรงนี้มาปรึกษาเราได้เลยนะครับเราจะบอกวิธีการให้ โดย วิธีการที่เราจะแนะนำให้ท่านนั้นเป็นการแนะนำในข้อกฎหมาย ทำการโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับและท่านจะได้รับความเป็นธรรม นอกจากว่าท่านจะ เดินเข้ามาปรึกษาเราในที่สำนักงานที่ทำการของเราแล้วนะครับ ถ้าท่านไม่มีเวลาท่านจะโทรศัพท์มาก็ได้ครับ โทรศัพท์มาที่หมายเลข ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ กรุณาบอกชื่อของท่านที่อยู่ของท่านและก็เรื่องที่ท่านจะปรึกษา นะครับ เราจะให้คำแนะนำท่าน โดยชัดเจน ถ้าท่านไม่สะดวกท่านจะจดหมายมาก็ได้นะครับ ท่านจะจดหมายมาก็ได้นะถ้าเป็นจดหมายก็ยิ่งดีครับถ้าไม่ได้มาด้วยตนเอง เขียนบรรยายมาเลยนะครับว่าท่านมีปัญหายังไงยังไงต้องการให้คำแนะนำอย่างไร นะครับ ส่งมาที่ สภาทนายความจังหวัดนครพนมเลขที่ สามเก้าสี่ทับหนึ่ง อาคารในสวนชมโขง ถนนอภิบาลบัญชา ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม รหัสไปรษณีย์ สี่แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับ